วันนี้จะมาพูดกัน ในหัวข้อ ในเรื่องของอุเบกขาสองอย่างที่ นักปฏิบัติภาวนาทั้งหลายเนี่ยควร จะต้องรู้ต้องทราบและเข้าใจ ซึ่งประเด็นนี้เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเลยที่ นักปฏิบัติทั้งหลายเนี่ยอาจจะยังมองไม่เห็น คืออุเบกขาสองอย่างเนี่ยก็จะแยกให้เห็นชัดๆก็คืออุเบกขาที่ประกอบด้วย สติสัมปชัญญะและปัญญานั่นเอง ของผู้ปฏิบัติภาวนา แล้วก็สองก็คืออุเบกขาที่ ไม่ประกอบด้วยสติสัมปชัญญะและปัญญาของปุถุชนคนทั่วไปเนี่ย ที่เขากล่าวว่าคือ ไม่ทุกข์ไม่สุขเนี่ยอยู่กับอุเบกขาเนี่ย หมายความว่าอย่างไร ซึ่งจะยก พระสูตรขึ้นมาที่จะอ้าง ขึ้นมาให้เห็นเนี่ยที่พระองค์ตรัส กับท่านพระอานนท์เนี่ย นะก็คืออินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศ นะพระสูตรแรกเนี่ย ที่พระองค์ตรัสว่าอานนท์อินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศใน อริยวินัยนี้เป็นอย่างไรเนี่ยที่พระองค์ตรัสว่า อานนท์ในกรณีนี้เนี่ย อารมณ์มันเป็นที่ชอบใจไม่เป็นที่ชอบใจ ทั้งเป็นที่ชอบใจและไม่เป็นที่ชอบใจอันบังเกิดแก่ภิกษุนั้นเพราะเห็นรูปด้วยตานะ ภิกษุนั้นรู้ชัดอย่างนี้ว่า อารมณ์ที่เกิดขึ้นแล้วแก่เรานี้เป็นสิ่งมีปัจจัยปรุงแต่งนะเป็นสังขตะนั่นเอง นะ เป็นของหยาบๆเป็นสิ่งที่อาศัยเหตุปัจจัยเกิดขึ้น แต่มีสิ่งโน้นซึ่งรำงับ และประณีตกล่าวคืออุเบกขาดังนี้เห็นไหม อันนี้คือคำว่าอุเบกขาในเรื่องของอินทรีย์ภาวนาเฉลิศ นะและพระองค์ก็ตรัสว่าเมื่อรู้ชัดอย่างนี้ อารมณ์มันเป็นที่ชอบใจไม่เป็นที่ชอบใจ ทั้งเป็นที่ชอบใจและไม่เป็นที่ชอบใจ อันบังเกิดแก่ภิกษุนั้นย่อมดับไปอุเบกขายังคงดำรงอยู่ และพระองค์ก็ได้ตรัสต่อไปว่าอานนท์ อารมณ์อันเป็นที่ชอบใจไม่เป็นที่ชอบใจทั้งเป็นที่ชอบใจและไม่เป็นที่ชอบใจ อันบังเกิดแก่ภิกษุนั้นย่อมดับไป เร็วดุจการกระพริบตาของคน อุเบกขายังคงดำรงอยู่ นี้แลเราเรียกว่าอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศในอริยวินัย ในกรณีแห่งรูปที่รู้แจ้งด้วยจักษุคือด้วยตานั่นเอง ในกรณีของเสียงที่ฟังด้วยหูนะกลิ่นที่ดมด้วยจมูก รสที่ลิ้มด้วยลิ้น นะโผฏฐัพพะที่สัมผัสด้วยกาย และธรรมอารมณ์ที่ถูกต้องด้วยใจพระองค์ก็ได้ นะ ยกอุปมานี้เหมือนกันก็คือวางความพอใจและความไม่พอใจเสียได้นะอุเบกขายังคงดำรงอยู่ อันนี้คืออินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศ นะทีนี้มาดูอีกพระสูตรหนึ่ง นะ จะเห็นว่าในเรื่องของอนุสัยสามอย่างที่พระองค์ตรัสไว้เนี่ยจะเห็นชัดเลยว่า คำว่าอุเบกขา ของปุถุชนเนี่ยไม่ประกอบด้วยสติสัมปชัญญะและปัญญาในหมายความอย่างไร คือพระองค์ตรัสไว้ว่าเนี่ยเพราะอาศัยตาด้วย รูปทั้งหลายด้วยจึงเกิดจักขุวิญญาณการประพร้อมแห่งธรรมสามประการ นั้นคือผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาใช่ไหม เวทนาอะไรบ้างคือเวทนา อันเป็นสุขบ้าง เป็นทุกข์บ้าง ไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุขบ้างเห็นไหม คือไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุขบ้างเนี่ยก็คือเฉยๆนั่นแหละก็คืออุเบกขานั่นเอง นะแล้วพระองค์ก็ได้ตรัสต่อไปว่าบุคคลนั้นหนอเมื่อสุขเวทนาถูกต้อง เขาย่อมเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญเมาหมกอยู่ อนุสัยคือราคะย่อมตามนอนแก่บุคคลนั้นเห็นไหม ราคานุสัยเนี่ยก็ย่อมตามนอน เมื่อทุกขเวทนาถูกต้องอยู่เขาย่อมเศร้าโศกย่อมระทมใจย่อมคร่ำครวญย่อมทุบอกร่ำไห้ ย่อมถึงความหลงไหลอนุสัยคือปฏิฆะนะ ปฏิฆะย่อมตามนอนนะเพิ่มความเคยชินให้แก่บุคคลนั้นต่อไปนั่นเอง อันนี้คือเวทนาอันเป็นทุกข์ ทีนี้มาดูเวทนาที่สามคือเวทนาอันไม่ใช่ทุกข์อันไม่ใช่สุข ถูกต้องอยู่นี่แหละคือความ อุเบกขาของปุถุชน ก็คือไม่ทุกข์ไม่สุขนี่แหละเขาย่อมไม่รู้ตามเป็นจริงซึ่งสมุทยะเหตุเกิดของเวทนานั้นด้วยเห็นไหม ไม่รู้ว่าตัวเองในตอนนี้อยู่ในในเวทนาใด ไม่รู้ซึ่งอัตถังคมะนะคือความดับ ของเวทนานั้นด้วยว่าเวทนาเนี้ยมันจะดับไปได้อย่างไร นะไม่รู้ซึ่งอัสสาทะรสอร่อยของเวทนานั้นด้วย เนี่ยว่าการที่จิตเนี่ย เข้าไปเสพในอารมณ์เนี่ย ก็เพราะขาดสตินั่นเอง นะ บรรดาที่เห็นไหมจะเห็นว่าคน ที่ชอบเสพยาเนี่ยหรือ หรือสูบกัญชาเนี่ย อารมณ์มึนชาไม่รู้สึกเนื้อสึกตัวเนี่ยใครด่าใครว่าก็เฉยๆเนี่ย ก็จะเข้าลักษณะที่ว่าเนี่ยไม่รู้จักอัสสาทะเพราะจิตเนี่ยเข้าไปเสพในอารมณ์นั้นเนี่ย คือไม่รู้สุขไม่รู้ทุกข์เนี่ยก็คือเรียกว่าไม่รู้รสอร่อยของมันนั่นเอง นะไม่รู้จักอทินนวาโทษของเวทนานั้นด้วยนะ ว่าโทษของเวทนาแบบเนี้ย มันเป็นอย่างไรนะจะเห็นว่าคนที่อยู่ในเวทนาแบบเนี้ยขาดสติสัมปชัญญะและปัญญาเนี่ย นะก็จะลืมปิดแก๊สในในห้องครัวบ้าง ลืมกุญแจรถบ้าง ขับรถลงข้างทางบ้าง อย่างที่เห็นกันอยู่เนี่ย นะก็ไม่และก็ไม่รู้นิสรณะอุบายเครื่องออกไปพ้นจากเวทนานั้นด้วย อนุสัยก็คืออวิชชานั่นเอง นะย่อมตามนอนก็คือเพิ่มความเคยชินต่อไปแก่บุคคลนั้น นี้คือ อุเบกขาของปุถุชน นะผู้ไม่ได้สดับนะที่ไม่ประกอบด้วยสติสัมปชัญญะและปัญญานั่นเอง นะบุคคลนั้นหนอเมื่อ ยังละราคานุสัยอันเกิดจากสุขเวทนาไม่ได้นะยังบรรเทาปฏิฆานุสัย อันเกิดจากทุกขเวทนาไม่ได้ ยังถอนอวิชชานุสัยอันเกิดจากอทุกขมสุขเวทนาไม่ได้ เขาจะทำที่สุดแห่งทุกข์ในที่ธรรมนี้ได้นั้นข้อนี้ไม่เป็นฐานะที่จะมีได้เห็นไหม คือคำว่าอุเบกขาในความหมายของปุถุชนเนี่ยก็คือไม่ประกอบด้วยสติสัมปชัญญะและปัญญานั่นเองนะจะต่างกับเรื่องของ อุเบกขาที่พระองค์ตรัสกับท่านพระอานนท์ก็คือ เรื่องของอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศนั่นเองอันนี้คือนัยยะของความแตกต่าง ในความหมายของอุเบกขาสองอย่าง